ยังคงดูกันต่อนะคะ กับควันหลงงาน Mono Original 2023 นะคะเมื่อวานนี้ค่ะ มีหนึ่งซีรีส์ที่คนพูดถึงเยอะมาก แล้วก็feedback ดีสุดๆ นั่นก็คือเรื่อง Remember ค่ะ เผย teaser ให้เห็นกันแบบเต็ม ๆ ไปเมื่อวานนี้สำหรับซีรีส์ Remember จำจนตาย ก็ทำเอาฮือฮาค่ะ เพราะว่าเป็นการหยิบเอาซีรีส์เกาหลีเรื่องดังมารีเมคใหม่ พร้อมกับคว้าพระนางสุดฮอตค่ะ อย่างนนกุลชานนท์มาประกบคู่กับสาวหน้าหวานสาวบัวนลินทิพย์เป็นครั้งแรก รวมด้วยพี่ชาคริตแย้มนาม และไนกี้นิธิดล มาร่วมสร้างความเข้มข้นให้กับซีรีส์เรื่องนี้ โดยพระนางของเราค่ะก็บอกว่าทุ่มเทแล้วก็ถ่ายทอดบทบาท ให้ผู้ชมเนี่ยได้อินกันแบบเต็มร้อยเลย พร้อมทั้งการันตีด้วยบอกว่า Remember เวอร์ชันไทย สนุกเข้มข้นไม่แพ้ต้นฉบับจากเกาหลีเลยละค่ะ
Remember นะครับเป็นซีรีส์รีเมคของเกาหลีนะครับเข้มข้นมากโดยเนื้อหามันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่เขาเคยโดนรังแกมาในตอนที่เขายังเป็นเด็กนะครับแล้วก็มีความดราม่าสูงมากมีความแบบเชือดเฉือนมีแอคชั่นนิดหน่อยมีเส้นรักน่าติดตามครับ
ตอนที่เราดูเวอร์ชันทางเกาหลีเพื่อทำการบ้านเรารู้สึกว่าโหทำไมคนเรามันต้องชีวิตมันซวยอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านตรงนี้หนักมากเพื่อให้เราเข้าถึงอารมณ์ตัวละครที่เจอกับเรื่องแบบนี้ให้ได้
สำหรับบัวคือความท้าทายของเรื่องนี้เลยคือการได้เจอนักแสดงที่แบบ
อืม
มีฝีมือจริงๆ